สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับบวยค่ะ กับช่อง Ford Bouy นะคะ วันนี้นะคะบวยจะมารีวิวเจ้า XL+ Sport สีดำคันนี้นะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ดูดีแล้วก็ดุนะคะ ลูกค้าจัดงบมาออกรถแค่ 29,000 เท่านั้นค่ะ ชุดแต่งมีอะไรบ้างมาดูกันที่กระจังหน้ากันอันดับแรกค่ะ กระจังหน้าแบบตะแกรงนะคะ มีตัวอักษร FORD ดำตัดแดงนะคะ มาต่อกันที่ไฟหน้าเลย จะเป็นไฟหน้าเดิมๆมากับรถเลยนะคะ แล้วก็ติดครอบไฟหน้าเพื่อความสวยงามของโคมไฟด้วย ต่อกันที่ตรงนี้เลยคิ้วล้อ เสริมความดุความกว้างของรถขึ้นมาหน่อย คิ้วล้อจะเป็นแบบหมุดค่ะ แล้วก็ต่อกันที่ยางค่ะ ยางจะเป็นยาง Monster AT 3นะคะ ขนาดของยางนะคะจะอยู่ที่ 2570 R16 นั่นเองค่ะ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างนะคะ ลูกค้า request มาเป็นลายนี้แล้วก็มีสีเทาตัดกับตัวรถสีดำนะคะ จริงๆเราเลือกเป็นสีอื่นก็สวยนะคะ ลูกค้าสามารถปรับแต่งได้เลย หรือว่าลอง adapt ดูนะคะว่าจะเป็นสีอะไร แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ roll bar ค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้รถกระบะนะคะ roll bar ก็เป็นสิ่งสำคัญในการใช้งานเหมือนกัน ลูกค้าจะเลือกมา เป็นแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเลือกมาเป็นแบบที่มีไฟส่องสว่างด้านหลังนะคะ ต่อมากันที่ด้านหลังเลยนะคะ ครอบไฟท้ายสำคัญเช่นกันค่ะ สามารถรับรองการกระแทกได้ส่วนหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นของแต่งที่มีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็ด้านท้ายนะคะ ลูกค้าไม่ได้เลือกสติกเกอร์มาที่ด้านหลังนะคะ ก็คือขอแบบสะอาดเรียบๆนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานนะคะคำว่า Ranger แล้วก็คำว่า Sport นะคะ กันชนท้ายเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ของเดิมนะคะแข็งแรงอยู่แล้วจากโรงงานนะคะ ลูกค้าอยากเน้นการใช้งานหรือเน้นในการตกแต่งอันนี้แล้วแต่ความต้องการของลูกค้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าถามเซลล์ก็แนะนำตามการใช้งานเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามรอบรถกันค่ะ ว่ามีลักษณะแบบไหน เราไปรับชมกันค่ะ สำหรับคลิปต่อไปนะคะ จะเป็นรถรุ่นไหนแต่งยังไงบ้างนะคะ ฝากลูกค้านะคะ กด Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้บ๊วยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ